สวัสดีพี่เก่งครับ เก่งชัยนาทนี้ไม่ต้องพูดถึงกันเยอะรู้จักกันเยอะ
ดีครับ แรกครับ
ครับ
ทีแรกเขาว่าโหดเขาว่าโหดด้วย
ทริปแรก สบายสบายข้างบนมีเซเว่นเขาว่าอย่างนั้น
โอ้โห กลัวจังเลยผมว่า
เอ้ยไม่ต้องกลัวพี่สบายสบาย
อ้าวข้างบนไม่ได้มีโลตัสเหรอข้างบนไม่ได้มีโลตัสเหรอ
ฮะ กำลังสร้าง
อ๋อโอเคโอเค
โอเคโอเค
มือขับได้ด้วยคันนี้เห็นไหม
โอ้โห
ก็มันดีไง เดี๋ยวพี่ถอยหลังจอด auto เลยนะ Autopilot เลย autopilot เลยพี่ถอยหลังจอดเลย
วันนี้ทริปนี้ก็มีทั้งหมด10 กว่าคันนะครับ ผมก็ขี่ตัว X5 นี่ครับ ATV มีประมาณสัก 4-5 คันนะครับไม่เยอะมันจะเป็นตัว บักกี้หรือ UTV พรุ่งนี้ลุยครับผมผาตัดเจอกัน ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ พี่อะไรต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรจากสังคมครับฮะยูเบอร์เทอร์
เหงา
อ๋อเหงาเหงาผมไม่ต้องเหงาหรอกคืนนี้เพื่อนๆมาเยอะไม่เหงาแน่นอนไม่เหงาหรอกคืนนี้คนเยอะ อยู่ผมทั้งคืนเนี่ยวันเนี้ยเมียไม่อยู่ไม่ใช่เหรอวันเนี้ย เข้าทาง เอาตายแล้วผู้กองทำไมพูดอย่างนี้ผู้กองเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยก่อน แหมเรานี่
อะไรมานะฝุ่น
จริงๆเราก็เป็นคนรักครอบครัวแล้วแต่ว่า เป็น <coughs> ครอบครัวคนอื่นนะแฮ่ หยอกๆนะจ๊ะเมียจ๋า อันนี้ก็ อยู่ทุ่งกังหันลมนะครับโหใหญ่จริง หล่นมาไม่ต้องหนีครับหนีไม่พ้นหรอกหล่นมานะทับหัวแน่นอน ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะครับกำลังเช็คลมยาง เดี๋ยว เช็คลมยางทุกๆคันเลยครับก่อนเข้าป่ากัน โอเคสำคัญนะผมเติมอ่อนก็หลุดนะครับเติมแข็งก็ขี่ไม่ดีนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก่อนเข้าป่านะครับ นี่เด็กเติมลมยางหน้าตาแบบนี้
หน้าตาก็ดีกว่าเจ้าของช่องนะครับตอนเนี้ย ขิงปะ
ฮะ
ขิงปะ
ไม่ดีดีไม่ดีไม่เท่าไหร่ครับลีลาต้องเด็ด มันอยู่ที่ลีลา
แต่ว่าดีนี่เนาะ
ดีๆนะ เดี๋ยวหักเงินเดือน เอาแล้ว FC ไปทางไหนก็โดนถ่ายรูปครับผม
แต่อย่าเรียกไปกระทืบ
<laughs> คนดังคนดังฮะอันนี้ใครไม่รู้เนี่ยหน้าคุ้นๆนะ
นี่แหละคนดัง
เอาเหรอ
ซ่องกะหรี่
ไปหมดแล้วไอ้ที่บิดเงินเขาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่
นี่แหละ
โหอย่านะฮะสะเทือนเลยนะจำหน้าไว้นี่
อย่าไปถ่ายรูปมั่วตัวนะ
จำหน้าไว้เลยจำหน้าไว้เลย วูดเบรเธอร์
เฮ้ย
เด็กถิ่นเขาค้อเด็กถิ่นเขาค้อวันนี้เรามาเยือนถิ่นเขาค้อนะฮะ
ไม่ไหว
เอ้ยพี่มาร์คซักเบิร์กเอาไม่ใช่
เสือ เอารถจอดเนี่ยแหละแล้วก็ขับ
เจอกันเจอกันอันนี้จะพาไปเชือดนะครับพี่มาร์คเรา
เฮ้ยพี่โบ๊ทเดี๋ยวผมกลับให้
ไม่ไหวจะพาหลุดโค้งไม่ไปมึง
จริงเมื่อวานอ่ะ โค้งอ่ะมันโค้งอ่ะมันไม่โค้งอ่ะมันจะไปเบียดมอไซค์อ่ะเหวอดิ
ค่อยๆขับ
ไอ้ทำไมไม่เลี้ยววะไอเราต้องเอียงตัวช่วยอ่ะไม่ยอมเลี้ยววะ แห้ง เกือบตาย อ๋อนี่ครับคนดังมีคนขอลายเซ็นนะ
ยังไงถึงจะได้ เอาลายเซ็นใส่ตรงนี้
อันนี้ไม่ต้องเติม
จะขอลายเซ็น
ขอบไปเลย
นี่ขอลายเซ็นทีเดียวใช่ไหม
ให้หลุดขอบกันไปเลย
อ้าวไม่ทันแล้วไอ้นะผู้กองขอใหม่ อ๋อโอเคโอเคครับผม
พี่ยังไม่รู้จักผมเลย
เท่าไหร่น้อง
ขอถ่ายกันบ้างพี่
ถ่ายกันกันเรื่องดีๆเรื่องดี
ตำรวจนี่ติดตาม FC ผมเลยอะ ใหญ่กว่านี้พี่
มีอะไรจะพูดก่อนสั่งเสียก่อนขึ้น
เฮ้ยสั่งเสียห้าเลยนะ
ไม่ใช่เหรอ
เสื้อเท่อะ
มีอะไรก่อนจะบอกไหมฮะก่อนจะขึ้นไป
ผ่าตัดไม่พอสำหรับผม
มีเรื่อยๆ
ไม่พอ
ไม่พอ
โอเคโอเค
ผ่าตัดตัวเพลงนี้
คุณจำคำพูดคุณไว้
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
มาดา
โอเคโอเค มีอะไรจะบอกก่อนขึ้นผ่าตัดไหมฮะ เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
รักลูกครับ
รักลูกแล้วยังไงวะเนี่ยรักลูกรักเมียที่ดี มีอะไรจะบอกก่อนขึ้นผ่าตัดไหมครับผู้กอง มีอะไรจะบอกก่อนขึ้นไหมฮะมีฮะ
ต้องเติมหน่อย
ต้องเติมหน่อยมีอะไรติดรถไหมฮะ ต้องพกนะเอ้า
กระป๋องต้องพกกระป๋อง
ตายแล้วต้องหาแล้วฮะหากระป๋องนะฮะ อันนั้นทรงโจรนะทรงโจร โมงมาเลยฮะ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน จะอยู่หรือจะรอดจะไป
ไม่รอดหรอกครับไม่รอด
เฮ้ยอะไรจะปิดกล้องอยู่แล้ว
ไม่รอดหรอก
จะอยู่จะไป
ไม่รอดครับ
เอาดี
ยังไงก็ไม่รอด
ไม่รอดใช่ไหมเราไม่รอดใช่ไหม
ไม่รอดดิ
โหเดี๋ยวรอดู
ผมไปแซดพันผมรอดอยู่แล้ว
นั่งสบาย
สบาย
พูดไปโอเคโอเค
ไม่ต้องเอ็นซ้ายเอ็นขวาไม่เอาไม่เอา
เอาเลยไหมล่ะพี่วุฒิเอาเลยไหมล่ะเดี๋ยวคอยดูนะไอ้คันเนี้ยติดลมนะจะปล่อยเลยนะจะปล่อยอยู่ในป่าเลยคันเนี้ยแหละคันเนี้ยไอ้คันเนี้ย อย่างปัด